สวัสดีครับ บ่าวรันนี่ครับผม
สบายดี สาวตาดำจ้า
คลิปนี้ครับผม มีพี่ FC ส่งผ้าม่านมาให้นะครับผม นี่
ว้าว
สวยงามมากๆ แต่ว่าบ่ได้ส่งราวมาให้นะครับ บ่าวรันนี่ก็เลยจะพาสาวดำไปซื้อที่อำเภอโคกศรีสุพรรณ
จ้ะ
น่าจะเป็นร้านเดิมที่เราไปซื้อผ้าม่านเนาะ นี่ส่งมาให้สองชุดนะครับ เพราะว่าบ้านสวนเราอีกสองหน้าต่างนะ ยังไม่มีผ้าม่าน
จ้ะ
นี่พี่ FC ส่งมาให้ประมาณหลายวันแล้วเนาะ หลายวันแล้วล่ะนะครับ เราก็ยังไม่ได้ติดอยู่เพราะว่ายังไม่มีราว วันนี้ว่างก็เลยว่าจะไปหาเลาะซื้อราวผ้าม่านนะครับ เมื่อเช้าก็ไปซ่อมแอร์นะครับ หลังจากที่เรานั่งรถมาประมาณเป็นอาทิตย์เนาะ ไม่มีแอร์นะครับ เมื่อเช้าก็ไปซ่อมเรียบร้อย ตั้งแต่ไปดาวพี่เสือมาประมาณ 1 ปีกว่าๆ
จ้ะ
ก็ได้ซ่อมประมาณสองสามรอบ รอบล่าสุดก็คือไปซ่อมแอร์นะครับ ซ่อมแอร์หมดไปประมาณ 2,500
จ้ะ
โอ้โห <laughs> อาการหนักอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ก็โอเคแล้วล่ะ มานั่งสบายทีนี้ ออกจากบ้านได้สบายแล้วครับผม ก่อนหน้านั้นนะออกจากบ้านบ่ได้เลย เหมือนเตาอบเนาะ นั่งด้านใน เป็นไง แอร์เย็นอยู่บ่
โอ้ เย็นเจี๊ยบเลยจ้า
โอ้ย คักปานหยังนะครับ เมื่อวานก็ไปเลาะอำเภอภูพาน โอ้โห ร้อนมากเพื่อจะถึงอำเภอภูพานนะครับ
<laughs>
ดีแต่ไม่แดดเมื่อวานเนาะ
จ้ะ
ถ้าแดดนี้ไม่ไหวนะครับ รถไม่มีแอร์นี่ อึ๊บ เออ เย็นสบายแบบนี้ ไปไหนก็สบายเลยครับ ตอนนี้เวลาประมาณ 4 โมงครึ่งนะครับ
โอ้
มองไปทางฝั่งอำเภอโคกศรี มืดตึ๊บเลย
บ่แม่นฝนมาอีกแล้วบ่นี่
ฝนมาแน่นอน เมื่อเช้าก็ฝนตกจนถึง 8 โมงเช้านะครับ
จ้ะ
ปึ๊บ โอ้ย รถติดหล่ม
ลื่นตลอดเลยอยู่หม่องนี้
โอ้ย <laughs> ชึบ โอเค ได้แล้ว ปิดร้านหรือยังเนาะ
ยัง ยัง
ตอนนี้ 5 โมงเย็นพอดีครับผม ราตรีเครื่องนอน ชื่อ ไป สั่งเลย สองชุด
ว้าว
ราวผ้าม่านสองชุด
พ่อค้าอยู่บ่น้อ
แม่ค้าไม่อยู่เลยครับ
สวัสดีค่ะ <laughs> มีราวผ้าม่านอยู่บ่คะ
มีค่ะ
อ๋อ
เอาเลย สองชุดครับผม
เอาราวเฉยๆ
จ้ะ
กับอุปกรณ์
ค่ะ
ครับ
เอาสีอะไรคะ
สีอะไรก็ได้ครับ
สีขาวก็ได้ค่ะ ค่ะ
กว้างกี่เมตร
ประมาณ 2 เมตร
2 เมตรเป๊ะเลยเหรอ
ค่ะ
เอาเผื่อสัก 2 เมตร 10 ก็ได้ครับ อยากได้อะไรเนาะ
<laughs> อยากได้อันนี้ไว้นั่งอยู่
ยังบ่มีที่ไว้เลย
<laughs>
ต้องเทพื้นด้านล่างให้เสร็จก่อนนะครับ บ้านสวนเรานะ
สวยอีหลี
นี่คักเด้อนะครับ ตู้กับข้าวบ้านสวนยังไม่มีเด้อนะครับ
<laughs>
อนาคตพุ้นละ ให้เทพื้นเสร็จก่อนนะครับ
เสร็จเรียบร้อยจ้า เพิ่นตัดให้แป๊บเดียวนี่ รวดเร็วทันใจ เอาเท่านี้บ่
แม่น ตรงนั้นครบเรียบร้อย เดินทางกลับครับผม จะได้ทันติดผ้าม่านหรือเปล่าวันนี้ ตอนนี้ 5 โมงครึ่งเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
เบิ่งพุ้น ครึ้มฝนมาอีกทางหน้าก็ได้
ฝนจะตกอีกแล้วบ่ ฝนก็ตกทุกวันนะครับช่วงนี้ ไป ตอนนี้ฝนตกแล้วครับ จะถึงบ้านง่ายอยู่บ่ โอ้โห แวะตลาดอยู่บ่
แวะจ้า
อุ้ย แวะตลาดโคกสีก่อนครับผม ตลาดอยู่ข้างวัด ใครจะมาก่อน ชิบ มีของแซ่บอยู่บ่ เอาลงเลย
โอ้โห
เดี๋ยวหาที่จอดรถก่อน
หอมปิ้งไก่ทวนๆ เด้อจ้า
เอาก้นไก่ในเด้อสองไม้
จ้า
ได้อะไรบ้าง
ได้ทุกอย่าง
โอ้ เต็มไม้เต็มมือเลยครับ
<laughs>
ไป จะค่ำแล้ว จะทันปิดผ้าม่านหรือเปล่า
ตอนนี้ก็มาแวะนอนนาก่อนเด้อจ้า มาเอาของก่อน เพราะว่าจะเอาชั้นวางของขึ้นไป แล้วก็เอาหยังแน่
อันนี้ก็เป็นชั้นวางของ เป็นหวายที่ FC ส่งมาให้นะครับ
จ้ะ
เหลือโต๊ะอีกอันนึง
เหลือโต๊ะจ้ะ โจมมาเลย ตอนนี้ตะเว็นกำลังจะตกดินเด้อ ตอนนี้กะ แล้วละบ่
เสร็จเรียบร้อย อันนี้กับพี่ FC ท่านหนึ่ง อันนี้กับพี่ FC ท่านหนึ่ง อันนี้กับเป็นคุณลุงกับคุณยายท่านหนึ่งอีกเหมือนกัน วันก่อนเพิ่นมาอุดหนุนฮอร์โมนบ่าวรันนี่
จ้ะ
เอาพระมาให้หนึ่งองค์นะครับผม
โอ้
นี่ให้บ่าวรันนี่ไปไว้ที่บ้านสวน บ่าวรันนี่ก็ขอบคุณมากๆ เด้อนะครับ ไป จะนิมนต์ขึ้นบ้านสวนแล้วครับวันนี้นะ จิ๊บ 6 โมงแล้วเด้อ จะทันได้ติดตั้งหรือเปล่า
<laughs> ตอนนี้ก็มาฮอดบ้านสวนแล้วเด้อจ้า เบิ่งพุ้น ฝนกำลังสิมา ฟ้าวเลย ฟ้าวเลย
มา มา อันนี้โต๊ะไม้สักครับผม จากจังหวัดแพร่บ่
ว้าว
เอาขึ้นยังไง
ป๊าด เบิ่งพุ้น ต้องมีคนอยู่รับอยู่เทิงเด้
โอเค ได้อยู่ นี่ พอดีเป๊ะ อันนี้เป็นโต๊ะเก็บของไม้หวายนะครับ อันนี้ได้รับของประมาณกี่วันแล้ว 4-5 วันเนาะ 4-5 วันนะครับ อึ๊บ เอาขึ้นท่าไหนตรงนี้
ได้อยู่บ่
อู้ หนักอยู่เด้อ หนึ่ง สอง สาม อึ๊บ โอเค พอดีเป๊ะ ลุงท็อปออกแบบให้พอดีเลยนะครับ พอดียกของขึ้นไปได้ ของทั้งหมดนี้ก็เป็นพี่ FC ส่งมาย้อนหลังขึ้นบ้านใหม่นะครับ นี่มีโต๊ะวางของ ยี่หวาย ผ้าม่าน แล้วก็พระพุทธรูป อันนี้ FC ละหนึ่งท่านนะครับผม <laughs> ไป ขึ้นบ้านกัน ชึบ
สาวตาดำเบิ่งท้องฟ้านี่เป็นตาสิได้ติดอยู่บ่น้อ ผ้าม่านมื้อนี้เนาะ
ได้ชมแน่นอน
ติดแล้วละนอนพี้เด้อ มื้อแลงเด้อ
ได้เสมอครับผม เมื่อคืนว่าจะขึ้นมานอนบ้านสวน บ่าวรันนี่ตัดคลิปเสร็จก็เกือบ 5 ทุ่มเมื่อคืนนะ เอาไปเอามาก็นอนที่นอนนาเลยเมื่อคืนนะ
<laughs>
ทีแรกว่าจะขึ้นมานอนบ้านสวนตั้งแต่เมื่อคืนแล้วล่ะ
จ้ะ
แป๊บเดียวติดผ้าม่าน ขันสกรูมุมละสองตัว เรียบร้อยแล้วนะครับ จะพอดีอยู่บ่ อันนี้ให้เขาตัดท่อนละ 2 เมตร 10
จ้ะ
มาลองดู เอากุญแจบ้านมาอยู่บ่ บ้านสวนก็ 3 คืนแล้วครับผม บ่ได้ขึ้นมานอนนะ นี่ผลงาน
<laughs>
อันนี้น่าจะเป็นขี้จิ้งจก
นั่น
<laughs> แต่ว่าขี้นกเนี่ยไม่มีนะครับผม เพราะว่ามันมิดชิดอยู่ หลายท่านก็คอมเมนต์มาบอกว่าให้บ่าวรันนี่ทำฝ้านะครับ บ่าวรันนี่ดูแล้วมันทำยากอยู่นะ ฝ้านะ มันปิดไม่ค่อยมิดชิดนะครับ เอ้า อนาคตค่อยว่ากันเนาะ ถ้าทำฝ้าก็มันต้องปิดรอยทุกอย่างนะครับนี่ ประมาณนี้เนาะ
จ้ะ
ผ้าม่านเราล่ะ เดี๋ยววัดดูก่อนว่ามันสูงเท่าไหร่นะครับ ชึบ ลองดูก่อนครับผม ถูกใจอยู่บ่
ถูกใจเป๊ะ
โอ้ย
สวยงามคักปานหยัง
ลายสวยเด้อนะครับ พอดีบ่ ความสูง ชึบ
<laughs>
รู้สึกว่าอยากสั้นไปนิดนึงนะครับ
บ่เป็นหยัง ใส่เลย
หรือว่าเราเอาปิดแค่ด้านล่างบ่
ได้คือกัน
ประมาณนี้บ่
จ้ะ
ข้างบนมันต้องปิดเนาะ เพราะว่าผ้าม่านไม่ถึงนะครับ นี่ <laughs> หน้าต่างมันใหญ่ น่าจะประมาณระดับนี้แหละ นี่ เอ้า บ่เป็นหยัง เอาขยับลงมาอีกนิดนึง ผ้าม่านมันสั้น พอดีอยู่บ่ อันนี้บ่ เดี๋ยววัดดูก่อน โอเค พอดี
พอดีสวย
อันนี้เอาหุบเข้า นี่
<laughs>
รอบก่อนมีคนทักท้วงว่าบ่าวรันนี่ใส่ผิดเด้อนะครับ
แล้วเปลี่ยนแล้วบ่
เปลี่ยนเรียบร้อย <laughs> ชึบ ชึบ อันนี้มันต้องหุบเข้านะครับ อีกฝั่งหนึ่ง โอ้โห โอ้โห อ้าว บ่อยากตื่นพุ้นละบัดนี้นะครับ ตื่นสายแน่นอนใส่ผ้าม่านนะ
ปิดซ้ายปิดขวาบ่เห็นหม่องแจ้งเด้อบัดทีนี้
บ่มีแสงสว่างแล้วก็ตื่นสายนะครับ
นี่บ่
กรึบ
ว้าว โอเค โอ้โหย
เอาใส่หัว
ซบใส่นี่บ่
แม่น กรึบ อ่ะ ลองปิดดู ชึบ พอดีป่ะ
พอดี
โอเค สวยงามมากๆ เลยครับ
โอ้โหย คุณพี่ FC นี่ฮู้จักใจสาวตาดำคักปานหยัง ว่าสาวตาดำอยากได้ผ้าม่านปิดเทิงหัวบ่อนนอน
ผ้าม่านแต่ละฝั่งก็สีไม่เหมือนกันเลยนะครับผม นี่
จ้ะ
อันนี้สีเหลือง อันนี้ออกสีแดง อันนั้นออกสีเทาๆ นะครับผม ส่วนประตูสีขาวด้านใน ด้านนอกสีแดงนะครับ
จ้ะ
นี่แหละ ได้หลายอารมณ์นะครับ อันนี้ก็น่าจะด้านล่าง มานี่ละ ประมาณนี้เนาะ
จ้ะ
ชึบ
บ่ไปหารับอันติดผ้าม่านบ่
บ่ไปครับผม
เป็นจั่งใด
กลัวบ่ถูกใจ
<laughs>
บ้านตัวเองน่ะได้อยู่ ประมาณนี้
เอาให้ตรงๆ เด้อ
ตรงอยู่บ่
ตรงเป๊ะ
เล็งให้หน่อย นี่เนาะ
ได้เลย
ชึบ ใส่ผ้าม่านครับผม อันนี้ต้องหุบเข้าก่อน นี่ แบบนี้ ถูกแน่นอนนะครับ ชึบ สีเหมือนกันอยู่ป่ะ
ได้อยู่
ชึบ เฮ้ย บ่แม่น
<laughs> ป้านน่ะอยากไปรับอันติดผ้าม่าน โอ้ย
ชึบ ชึบ โอ้ สวยเด้อตัวนี้ บ่าวรันนี่ชอบลายนี้ล่ะ
พูน
สีทอง สีแดงตัดกัน เอาเลยไป 5 เซน ปึ๊บ โอเค เอาหัวมาใส่บัดนี้ พอดีเนาะ
พอดีจ้ะ
พอดี เอาสูงกว่านี้นิดนึงก็ได้ เลยขอบลงมาประมาณคืบหนึ่ง พอดี ให้แสงส่องเข้ามาบ้างนะครับผม
ว้าว
จะได้ตื่นบ่สาย ถ้าบ่มีแสงส่องเข้ามานี่ ตื่นสายแน่นอนนะครับ ชึบ อ้าว โอเค ครบทุกฝั่งแล้วครับบัดนี้ เหลือยกตู้เข้ามา เอาไว้มุมไหนบัดนี้ เข้ามา เข้ามา อันนี้ก็น่าจะไว้มุมด้านข้างเนาะ
จ้ะ
ด้านข้างก่อน เพราะว่าด้านหลังมันเป็นหน้าต่างนะครับ ชึบ โอเค ชิดเลย นี่ โอ้ พอดี อีกโต๊ะหวายป่ะนี่ อันนี้เอาไว้มุมไหน
อยู่ข้างกันเลยบ่
ข้างกันก่อนเนาะ
จ้ะ
แล้วค่อยจัดอีกที
เนี่ย
โอ้
ว้าว
พอดีเลย ไว้วางกระเป๋า วางใส่หมอนก็ได้ โอ้
เอ้า
มีเงินด้วยนี่
ผู้ใดเอากระเป๋าเงินสาวตาดำขึ้น
เออ
บ่าวรันนี่ต้องเก็บออกเด้
ใส่เงินแล้วครับ
กระเป๋าเงินตัวนี้หมานแท้เด้อ บ่าวรันนี่ฮู้บ่สาวตาดำได้มาจากไส
จากไส
สาวตาดำได้มาจากคุณพี่ FC เพิ่นมาจากฝรั่งเศสพุ้นเด้อ เพิ่นมาเล่นนำนะ
โอ้
นี่ อันนี้หมานแท้เด้อบ่าวรันนี่
มีแต่เงินเหรียญ
อันนี้มีแต่เงินเหรียญ <laughs> หมดแล้วบ่
เหลือหิ้งพระ
เข้ามาเลย
เหลือหิ้งพระครับผม หิ้งพระก็ซื้อมาติดแล้วรอบนึงนะครับ แต่ว่าคุณลุง FC เอาพระพุทธรูปมาฝากนะครับ นี่ วันนี้ก็เลยซื้อหิ้งพระมาใหม่ เพราะว่าขนาดอันนี้ใส่ไม่ได้นะครับ ต้องประมาณนี้พอดีเป๊ะ เอามุมไหนเอ่ย
ฝั่งใดก็ได้
ข้างๆ กันเลยเนาะ
จ้ะ
นี่ มุมนี้ก็สวยนะครับ ได้บ่มุมนี้ น่าจะประมาณนี้แหละ บ่ได้แล้วนี่เนาะ ติดหลังคา
นั่น
เอามุมไหนดีเนาะบัดนี้ มา ขึ้นมาเลย
ตรงไหน
เดี๋ยวจับให้ นี่
อ้าว
จับตรงนี้ นี่ ตรงนี้ โอเค เดี๋ยว ตรงอยู่บ่
เบิ่งเองเด้อ
ยกให้หน่อย บ่ได้ ยกอีก ให้มันเท่ากันนะ ประมาณไหน
ประมาณนั้นละจ้ะ
ประมาณนี้เนาะ
จ้ะ
ตรงนะ
จ้ะ
ประมาณนี้นะ
จ้ะ
โอเค อ้าว แต่งขันห้าให้ครับ นิมนต์มาอยู่บ้านสวนแล้วเด้อ ปกปักรักษาลูกหลานนะครับ ได้ปะ โอเค ได้อยู่ ตอนนี้ก็ติดผ้าม่านเสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ขนโต๊ะขึ้นมาก็เสร็จเรียบร้อย ห้องเราก็เหลือแต่ติดผ้านะครับทีนี้นะ ถ้าติดผ้าปุ๊บก็จะกันแมลงได้อยู่นิดนึง
จ้ะ
เนาะ เพราะว่ามันจะเข้าทางสังกะสี แต่ว่าแป้นฝาก็ไม่สนิท อนาคตถ้าติดแอร์เนี่ยน่าจะยากอยู่เหมือนกันนะครับ ต้องทำภายในทั้งหมดเนาะ วันนี้ก็ต้องขอบคุณผ้าม่าน ขอบคุณโต๊ะวาง แล้วก็ขอบคุณพระพุทธรูปนะครับผม แล้วก็ขอบคุณ FC ทุกท่านนะ ที่คอยสนับสนุนหลายๆ อย่างเนาะ
จ้ะ
ก็ขอให้สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวยนะครับผม ขอบคุณมากๆ ครับ
ขอบคุณหลายๆ จ้า
ตอนนี้กี่โมงแล้ว
บ่แม่น 7 โมงแลงแล้วบ่
<laughs> ตอนนี้ก็น่าจะทุ่มหนึ่งแล้วครับผม แต่ว่าอำเภอเต่างอยเนี่ยยังไม่มืดนะ ทุ่มหนึ่งเนี่ยยังไม่มืดนะครับ ได้อะไรกินตลาดเมื่อกี้
ได้หลายแนวอยู่จ้ะ
ไป หิวข้าวแล้วครับ ได้อะไรกินแลงเนาะ
มีลาบหมูจ้า
โอ้
แล้วก็ปิ้งส้มปลาโด
อาหารซื้อนะวันนี้เนาะ
แม่น
มาซื้อเอานะครับ วันนี้ก็วุ่นๆ ทั้งวันนะครับ ทานข้าวเย็นด้วยกันครับผม
มาเด้อจ้า
วันนี้เมนูซื้อ เมื่อเช้าก็ โอ้ หลายเวียกเนาะ ไปซ่อมแอร์ ไปเลาะซื้อของเข้าครัว ทั้งไปเก็บเห็ดปวก
<laughs>
เอาไปเอามาก็บ่าย 3 4 โมงเย็นนะครับ เผื่อวันนี้ตัดคลิปเสร็จอีกนะครับ ค่ำพอดี แซ่บๆ อันนี้ส้มปลาโด
จ้ะ ซิมเบิ่ง
มีแต่ตลาดโคกสีเด้อส้มปลาโดเนี่ย ตลาดเต่างอยบ่ค่อยเห็นนะครับ แซ่บ มันๆ
ป๊าด เบิ่งพุ้น บรรยากาศดีดี มื้อแลงเป็นตาพากันมานอนพี้อีหลี
มาบ่
มา
3 คืนแล้วนะครับ ไม่ได้นอนบ้านสวน ไม่ได้เสพบรรยากาศ 3 คืนแล้ว เดี๋ยวดูก่อนมื้อแลง ให้บ่าวรันนี่ตัดคลิปเสร็จก่อนนะครับ เมื่อคืนตัดคลิปดึก ตัดคลิปเสร็จไปง่วงนอนทีนี้ นอนอยู่นอนนาเลยนะครับ ปลาหมึกย่างกินร้อน
ลองกินกับน้ำเย็น